โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมใน GAP Random นะฮะ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Escape Lunchlady นะครับผม Alice หรือ Alice นี่แหละนะครับ Escape Lunchlady Alice นะครับผมหรือ Alice ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ซึ่ง Lady Alice นะครับขอเรียก Alice แล้วกัน Lady Alice นอนหลับอยู่หลังเคาน์เตอร์นี้นะครับ นอนโกนสอดๆอยู่นะฮะ <laughs> ซึ่ง Lady Alice น่าจะเป็นแม่ครัวนะครับของโรงเรียนนี้นะฮะแล้วอาหารแกน่าจะไม่ค่อยอร่อย เราเลยต้องหนีออกจากที่นี่ก่อนเที่ยงนะครับผมเพราะว่าถ้าถึงเที่ยงนาฬิกาปลุกก็น่าจะปลุกแก ให้ตื่นนะครับสำหรับคุณ Lady Alice นะฮะพอคุณ Lady Alice แกตื่นปุ๊บ แกคงเรียกพวกเราเหล่านักเรียนมาทานอาหารเที่ยงนะครับ แล้ว มันคงไม่อร่อย เราเลยต้องหนีออกไปก่อนเที่ยงนะครับ เราต้องออกจากที่นี่ก่อนเที่ยงทุกคน ไม่งั้นเราจะ ต้องกินข้าวที่ไม่อร่อย <laughs> เราจะหนีไปกิน KFC นะครับผมใช่ไปกินไก่วิงแซบนะฮะกับ iShow Speed ว่าไปนั่นนะเพราะ iShow Speed ชอบKFC นะฮะ <laughs> เฮ้ยไปกันเลยนะฮะ อันนี้มี ลมด้วยห้ามโดนเนาะนะฮะมีลมเย็น เกวิ่งไปวิ่งไป เอ๊ะหลบก่อนนะฮะเห็นป้ามันมีลมเย็นนะฮะ ลมเย็นมันจะทำให้เราเย็นวาบวาบเฮ้อไม่ดีไม่ดี ฮะชึบฮะชึบฮะชึบ สวัสดีคุณผู้หญิงคุณเองก็ไม่อยากกินอาหารของคุณเลดี้อลิสเหมือนกันสินะมาตามผมมา อย่ามัวแต่ยืนเฉยเร็วเข้า คุณผู้หญิงแกยืนเฉยเลยนั่นแหละมาเร็วมาเร็ว โอ้ตรงนี้ก็มีเด็กหนุ่มอีกหนึ่งคนนะครับอ้าวเขาหายไปแล้ว เขาอาจจะเป็นผี วิญญาณหรือตัวอะไรสักอย่างเมื่อกี้เราเห็นเขาแต่พอเราหันหน้าลงพื้นหันหน้าเงยขึ้นมาเขาหายไปทันทีเลยทุกคนว่าไงเบคอน เบคอนบอกให้กดปุ่ม3ปุ่มใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ โอเค ไปเลยลุย กดปุ่ม3ปุ่ม ตามที่เบคอนบอกกดแล้วจ้าประตูเปิดนะฮะสวัสดีคุณผู้หญิงหัวโล้นสวัสดีครับ มาตามผมมาผมเซียนมาก ฮึบ เราจะหนีการกินมื้อเที่ยงของเลดี้อลิสกันนะฮะ ตรงนี้ต้องกดปุ่มเนาะเฮ้ย ทำไมอยู่ๆก็มีเสียง มีเสียงเพลงระทึกทุกคนแต่ไม่เห็นมีอะไรมาไล่นะฮะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลงระทึกนะเพราะว่าผมต้องปิดเสียงทุกคนเพราะว่าเพลงในแมปนี้ดูเหมือนจะติดลิขสิทธิ์นะฮะ ใช่ผมบอกได้เลยตอนนี้มีเสียงเพลงที่ระทึกมากนะครับและติดลิขสิทธิ์ ใช่แต่ไม่มีอะไรมาไล่เรา <laughs> เพลงมันตึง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 โตโตตึงโตตึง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 อ้าวหายไปแล้วนะฮะ เพลงหายไปแล้วทุกคนเพราะว่าเนื่องจากว่าเราออกมาจากห้องอาหารนั้นแล้วนะฮะจริงๆมันน่าจะต้องมีอะไรบางอย่างไล่เราตอนกำลังกดปุ่มนั่นแหละแต่ว่ามันไม่มีนะครับ เกมอาจจะบั๊กหรือไม่ก็อาจจะไม่มีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่คนสร้างแมปเขาใส่เพลงมาเพื่อให้เรารู้สึกตื่นตัว อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่เพลงมันติดลิขสิทธิ์ <laughs> เลยไม่สามารถเปิดได้ทุกคนเลยต้องปิดไปนะครับมีแต่เสียงผมพูดอย่างเดียวสวัสดีคุณผู้หญิงผมสีชมพู ฮึบปะ มาเร็วมาเร็ว ถ้าคุณไม่รีบผมจะแซงคุณแล้วนะนะฮะ ฮึบ ฮึบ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 โอเค เอาล่ะไปกันต่อเลย วิ่งเมื่อกี้เกือบโดนนะฮะเกือบโดน ไอ ซอสสีแดงๆนะครับลงตรงนี้เหรอไม่เชื่อ น่าไงตายจริงๆด้วยลงไปตายจริงๆแต่คุณผู้หญิงผมสีชมพูแกลงไปตายนะฮะ ว่าแล้วเชียว นี่ต้องการกุญแจนี่ครับหากุญแจมา กุญแจอยู่นี่ เก็บมาแล้ว แล้วก็เปิดประตูนะครับคุณผู้หญิงผมสีชมพูกุญแจอยู่ข้างหลังน่ะนั่นแหละไปเลยไปเลย ว่าไงเบคอน เฮิบ โอ้โอ้ตาย นะฮะ ฮึบไปใหม่ไปใหม่ ฟุบ ฟุบ หรือเราไม่ต้องกระโดดวะทุกคนนะฮะ ไม่แน่ใจกระโดดไว้ก่อนเนาะ อันนี้อะไรเอ่ยอู้ลมนะฮะลมแรง โดนพัดปลิวขึ้นมาข้างบนแล้วก็ตกโอเคกลับขึ้นมาใหม่ ฮึบเข้า checkpoint เอาละ อู้หลบขอบแดงๆทุกคนอย่าให้โดนขอบแดงๆไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าขอบแดงๆมันนิดเดียวเองนะฮะ สบาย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  โอเคมาถึงแล้วสวัสดีเบคอน โอเคตรงนี้ต้องรีบไปเนาะใช่ไหม อ่าฮะ ได้เลยได้เลยเบคอนจัดไป ฮึบอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลย เอ๋ ทางแบบนี้มันควรจะต้องมีอะไรบางอย่างมาไล่นะแต่ว่าไม่มีทุกคน โอเคเดินลงมาแล้วระวังน้ำมาเหนือกสีเขียวแล้วก็พื้นสีแดงนะจ๊ะ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรวิ่งผ่านหน้าไปอ๋อก้อนหินนะครับ หลบดีๆหลบดีๆ โอเคก้อนหินวิ่งผ่านหน้าไปแล้วรีบวิ่งเลย แล้วก็หลบต่อนะครับเราไม่ไว้ใจกลัวมันมาไวเพราะงั้นเราต้องรอให้มันผ่านหน้าทุกๆรอบ อ่าฮะไม่อยากเริ่มต้นใหม่อือฮึมอือฮึม ไอ้น้ำเขียวๆที่เป็นเส้นๆนี้ก็ต้องห้ามโดนแหละมั้งเนาะตรงนั้นอะนะฮะคิดว่า แค่คิดว่าเฉยๆนะไม่มั่นใจหรอกนะฮะแล้วก็ไม่กล้าโดนให้ดูด้วยเผื่อว่ามันจะตายจริงนะฮะ ถ้ามันตายจริงก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่ซึ่งไม่เอาด้วยหรอกนะ ถ้าใครอยากทดลองก็ลองเล่นเองได้นะครับเข้าแมปนี้มาเลยนะฮะ ฮึบ ฮึบแล้วอย่าลืมมาพิมพ์บอกผมด้วยนะว่าตายหรือเปล่านะครับ <laughs> ผมก็อยากรู้เหมือนกันแต่ไม่อยากลองเองอ่ะสวัสดีเบคอนเจอกันอีกแล้ว เจอฮะเบคอนบอกว่าหาปุ่ม6ปุ่มนะฮะ ได้เลยมาถึงก็เจอแล้ว1นะครับ เอาล่ะ ตรงนี้มี2โอ้มีป้ายชี้บอกอย่างดีเลยทุกคน แล้วตรงนั้นอีก3นะฮะ โอเค3นะฮะตามป้ายไปเลยเนาะแล้วตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีเนาะนะฮะ โอเค4เดินตามป้ายมาก็เจอปุ่มแล้วนะฮะ ปุ่มที่5เหลืออีกปุ่มเดียวนี่ไงปุ่มที่6นะครับ ฮะแค่เดินตามทางมาก็เจอปุ่มครบแล้วนี่นะฮะ เอาล่ะกดครบแล้วแล้วก็ต้องมากดตรงนี้อีกอย่างนั้นสินะ กดเลยแล้วประตูก็จะเปิดใช่ไหมโอเค ถ้าเราไม่กดครบ6ปุ่มแล้วมาเปิดประตูจะเปิดได้ไหมผมว่าไม่น่าได้เนาะนะฮะมันจะต้องแบบสับสวิตช์ให้ครบหมดก่อนนะครับ อ่าฮะโอเคเราเห็นเจ้าเบคอนตรงนั้นอีกหนึ่งคนนะฮะ เจ้าเบคอนที่คอยแนะนำเราเยอะมากเลยถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยได้ฟังเจ้าเบคอนก็ตามนะฮะ <laughs> เอาละมาเจ้าเบคอนรอบนี้จะพูดอะไรบอกฉันมาเร็วเข้า โอเคให้ขึ้นรถใช่ไหม ได้เลย เอาล่ะกดปุ่มสปาวรถ นั่งแล้วก็กดปุ่มเดินหน้าใช่ไหมเดินหน้าแล้วก็กดปุ่มตรงกลางโอเค มันเดินหน้าเร็วกว่านี้ได้ไหมกดอีกรอบ กดอีกรอบกดอีกรอบกดอีกกดอีกกดอีกอุ้ยเร็วขึ้นเร็วขึ้นงา ตาย ไม่น่ากดเร็วมากเกินไปเลยทุกคนห้ามกดเร็วเกินไปเนาะ โอเคโอเคเข้าใจละ อ่าฮะไปแค่พอประมาณพอเอาสัก3ที4ทีอ่ะเอาสัก4กดนะครับ4กดพอทุกคนกดเยอะไปเดี๋ยวร่วงนะฮะ5กดแล้วกันมันช้าไป <laughs> สักพักล่วงอีกนะฮะ เออเรา speed ไปเลยก็ได้มั้งแล้วพอใกล้ๆถึงแล้วเราค่อยชะลอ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 โอเค นะฮะ ฮะอุ้ยตรงนั้นต้องรีบ speed เดจาวูตะปะตะปะตะเป็ดดีฟอร์ได้ได้ชะลอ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 แหละ โอ้ no ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอเค เริ่มใหม่เริ่มใหม่ผมว่า เราไอ้นี่ดีกว่าทุกคนพอถึงตรงนั้นแล้วเราค่อย เอ้ยข้างหน้ามีคนนะฮะเราไม่ต้องรีบดีกว่านะครับ ค่อยๆไปอุ๊ยอุ๊ยตกราง ตกรางเตียงไปได้ทุกคน เฮ้ย น่ากลัวจังนะฮะ ตกรางเตียงไปได้ น่ากลัวจัง เราจะตกไหมอ่ะผมไม่อยากตกแล้วอ่ะ เดี๋ยว โอเคตรงนี้ไม่ต้องรีบมากเพราะว่าเหมือนเราจะผ่านได้ทุกคน ใช่ไหมรถเราเร็วพอ รถเราเร็วพอ รถเราเร็วพอทุกคนรถเราเร็วพอนะฮะถึงแม้ว่ารถเรามันจะตกรางไป <laughs> ก็ตามเว้ยเว้ยเว้ยอันนี้ต้องหยุดปะ ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดไปต่อไปต่อไปต่อเราทำได้นะฮะ เอ้ยรถไม่สมประกอบ เอ้ยหยุดก่อนนะฮะรถไม่สมประกอบแต่พาเรามาได้ไกลมากเลยทุกคนเราจะถึงเส้นชัยละ ถึงเส้นชัยด้วยรถไม่สมประกอบนี่แหละนะฮะ <laughs> รถไม่สมประกอบนะฮะ รถไม่สมประกอบทำเราชนะ สวยงามนะฮะ วันนี้มีคำเตือนต้องกระโดดลงใช่ไหมอึ๊บ โอเคเราชนะเพราะรถไม่สมประกอบนะเนี่ย เฮ้ยตอนรถดีๆไม่ผ่านนะฮะพอรถไม่สมประกอบเท่านั้นแหละชนะเฉย สวัสดีเบคอนแกมาได้ไงเนี่ย ว่าไงจะแนะนำอะไรฉัน อย่าโดนน้ำได้เลย ฉันรู้แล้วแหละนะฮะมันเรื่องง่ายๆเรื่องกล้วยๆอู้ ต้องรอสินะรอให้มันบนกลับมานะครับเจ้าท่อนไม้โอเค เราต้องรีบเลยนะทุกคนเพราะเดี๋ยวมันจะชักกลับนะฮะ เดี๋ยวท่อนไม้มันจะชักกลับนะฮะ โอเค หาปุ่มอีกแล้วใช่ไหมเพราะฉันเห็นปุ่ม โอเค อึ๊บ อึ๊บ กดเลย ฮึบ ฮึบ เอาละฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮะไม่ได้ยากอะไรเลยเจ้าเบคอนนะฮะให้ระวังลาวาโอ้อะไรอะ สวัสดีครับ อุ้ยทำไมเลือดเยอะจัง เลือดเยอะมากทุกคนเลือด40,000อ่ะ โอ้โหจะให้ตายเมื่อไหร่ครับเนี่ยเลือด40,000คุณพี่ คุณพี่อุ้ยแต่ rocket launcher เราก็แรงนะครับ500นะฮะนัดละ500เลือดเขา40,000แต่เรานัดละ500โอเคแต่ว่าเขายิงไม่โดนเราเลยว่ะนะครับ อย่างเซอร์ซ่าปืนกลนายยิงไม่โดนฉันเลย อย่างเซอร์ซ่า นายตายแน่ ฉันยิงมือนายอยู่ นายตายแน่เลือด40,000แล้วไง เลือด40,000แล้วไง เลือด40,000แต่ถ้ากระจอกขนาดนี้ มีเลือดเป็นล้านฉันก็ฆ่าแกได้แต่เพียงแค่ฉันไม่อยากให้แกเลือดเป็นล้านเท่าไหร่เพราะว่า ขนาด40,000ยังนานขนาดนี้ถ้าเป็นล้านนี่ต้องกดจนมือหงิกเลยนะเนี่ย ตายสักทีนะครับค่าง่ายขนาดนี้เลือดน่าจะเหลือสัก 4,000 มันจะได้จบไวๆทุกคน 40,000 มันเยอะเกินไปผมว่า โอเคถึงแล้ววู้ฮู้นะฮะ เบคอนแสดงความยินดีที่เราชนะแล้วนะครับ ใช่ไหมล่ะนี่ลายแมปต่อไปของเกมนี้เหรอแสดงว่าคนสร้างเขาโปรโมทนะฮะ ว่าต่อไปคุณควรจะเล่นอันนี้นะมันคือแมปอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เจ้าเบคอนฉันไม่เล่นเพิ่มหรอกนะนี่เนี่ยยิงเบคอนให้ตายไปเลยปัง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